เด็กคนนี้ฝันอยากเป็นนักฟุตบอล แต่ทุกคนบอกว่าไม่มีทางทำได้ ต้นนั่งจ้องทีวีดูฟุตบอลทีมชาติไทยกำลังเตะอยู่ สักวันฉันจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียน ต้นเดินไปหาโค้ชของทีม แต่โค้ชบอกว่า เธอตัวเตี้ยเกินไปตัวเล็กเกินไป ไม่น่าสู้พวกเขาได้หรอก ไปเล่นกีฬาอื่นเถอะ แต่ต้นไม่ยอมแพ้ พ่อเคยบอกว่าลูกไม่ต้องเก่งที่สุดตั้งแต่แรกหรอก แค่ดีขึ้นในทุกๆวันก็พอ ต้นเลยซ้อมอย่างหนักทุกๆวัน ตั้งแต่เช้า กลับมาจากโรงเรียนก็ซ้อม ฝนตก จะร้อน หรืออุณหภูมิแบบไหน ต้นก็จะเตะบอลอยู่เสมอ แม้ว่ารองเท้าผ้าใบของต้นจะเก่าและมีรอยขาด แต่ว่าเขามีความพยายาม แม้ว่าสถานที่จะแคบ รองเท้าจะเก่า ต้นก็ไม่ละทิ้งความพยายามที่จะฝึกซ้อม เวลาต้นเตะบอลอยู่ที่โรงเรียนกับเพื่อนๆ ลงสนามไปก็มักจะโดนแย่งบอลเสมอ แต่พ่อมักจะบอกว่า ล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาใหม่ นักกีฬาที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้ แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ ต้นมักจะบอกว่า ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด แล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ซ้อมหนักกว่าเดิม ซ้อมทุกวัน แล้วเวลาก็ผ่านไป วันหนึ่งมีการคัดตัวนักกีฬาโรงเรียน ต้นได้ลงคัดตัวท่ามกลางนักกีฬาที่ตัวใหญ่มากๆ แม้เขาจะตัวเล็ก แต่สายตาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ ครั้งนี้ฉันจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ เมื่อต้นมีโอกาสได้ลูกฟุตบอล แล้วเลี้ยงฝ่าเข้าไปด้านหน้า ดวล1ต่อ1กับผู้รักษาประตู ต้นมั่นใจและยิงประตูเต็มแรง แล้วลูกฟุตบอลมันก็พุ่งเข้าประตูไป ทั้งเพื่อน ทั้งโค้ชแล้วคนอื่นๆ ต่างดีใจมากๆเลย ทึ่งต่อความเก่งของต้น จนสุดท้ายทุกคนก็ต้อนรับยินดีให้ต้นเข้าทีมฟุตบอล แล้วพ่อก็ได้แอบยืนดูลูกอยู่ไกลๆ เห็นลูกชายได้เป็นนักกีฬาโรงเรียน พ่อภูมิใจมากๆเลย ลูกกลับมาก็ได้เล่าเรื่องให้พ่อฟังมากมายเลย ซึ่งจริงๆแล้วพ่อก็ไปแอบดูแล้ว แต่ว่าพ่อภูมิใจและยินดีกับตัวลูกชายมากเลย นี่เป็นเพียงก้าวแรกนะลูก สู้แล้วลุยไปให้เต็มที่ แล้วนับแต่นั้นมาต้นก็ยังฝึกซ้อมอยู่ทุกวันเพื่อความฝันที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย จริงๆนะครับ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวาสนา ความสำเร็จหลายๆ ความสำเร็จนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น อยู่ที่การฝึกฝน มุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจในการทำอะไรบางอย่าง ถ้าเราไม่หยุดที่จะทำมันสักวันความสำเร็จมันต้องเป็นของเราแน่นอนครับ